พวกนี้หัดสังเกตแล้วทำบ่อยๆ มันก็จะชินไปเอง ก็อย่างอยากให้มันมีส่วนของตาไม้บ้างก็นี่มันจะต้องมี area ที่มันใหญ่ๆ อย่างนี้นิดนึง แนวเส้นที่เราขีดไว้แบบเป็นคู่ขนานไป คือช่วยเพิ่มลายไม้ให้มันมากขึ้นอ่ะมันก็จะดูสมจริงมากขึ้นนะผมว่า โอเคแล้วเดี๋ยวแบบยากสุดเนี่ยจะต้องมีการใช้พวกเทคนิคสีไม้สีโปสเตอร์ขาวปากกามิลกี้เข้ามาผสมผสานด้วย เพราะว่าเราจะลงเป็นไม้สีดำมืดเลยครับอ้าวจะเป็นยังไงตามไปดู อย่างสุดท้ายครับเวอร์ชัน Ultimate The Hardest of the World นะครับ ชื่อกระเทซะแล้วมั่วนะ อันนี้มั่ว แบบยากเนี่ยจะเติม detail อะไรกันเข้าไปได้อีกละจ๊ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดยากนี่ก็จะหมายถึงพวกค่าน้ำหนักเข้มๆนะเวลาเอาไปวาดลงตีบถ้าไม่รู้จักขั้นตอนการเก็บ detail นี่โอกาสเละก็สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นครับเอาเป็นไม้ดำๆไปเลยเป็น sepia ผสมดำอ่ะเดี๋ยวลง base ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอลง background เสร็จผมก็เติมลายไม้ไปเหมือนไอ้ขั้นตอนแบบกลางๆนั่นน่ะ medium ลายไม้ปกติแล้วความยากจะอยู่หลังจากนั้นครับอ่ะดังนั้นกรอไปก่อนเลยนะกรอไปก่อน คัดลายไม้ขึ้นมาแล้วครับตามปกติก่อนหน้านี้ไอ้ medium อ่ะพื้นมันอ่อนเวลาเราลงเข้มเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาเลยใช่ไหมแต่พอนี้โอ้โหพื้นก็เข้มลายก็เข้มก็จริงแหละเข้มกว่าแต่มันก็ยังโอ้ดูไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับอันนี้จ้องตาจะแตกแล้วเนี่ยยังมองไม่ออกเลยว่าอันไหนลายไม้อันไหน background ดังนั้นเราเลยจะต้องหาวิธีในการคัดเส้นพวกนี้ให้เด้งออกมาเหมือน medium เลยร่องไม้จำได้ไหมอย่างวิธีแรกก็คือใช้สีโปสเตอร์นะครับในการคัดมันออกมาใช้สีโปสเตอร์เนี่ยมันดีกว่าพวกมิลกี้เพราะว่ามันจะคุมค่าน้ำหนักได้นะครับแล้วก็คุมขนาดเส้นก็ได้ยากอย่างเดียวก็คือมันต้อง freehand แล้วก็ลากเส้นขนานไปกับเส้นลายไม้พวกนี้ขนานก็คือไม่ได้ไปทับนะต้องลากคู่กันไปดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่เซียน freehand เนี่ยก็จะยากเยอะเลยแหละแต่มิลกี้ถ้าเป็นปากกามิลกี้อ่ะมันจะควบคุมขนาดเส้นไม่ได้โอเคถ้าเกิดงานมันไวๆแล้วเราต้องการที่จะคัดขึ้นมาก็พอได้อยู่นะครับเพราะว่าต้องการความเร็วแต่ถ้าเกิดแบบไม่เร่งมากผมว่าใช้สีโปสเตอร์ work สุดแล้วก็มาผสมกับสี base มันเมื่อกี้ให้มันเจือจางความขาวลงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดใช้ขาวจั๊วไปเลยเนี่ยจะแรงเกินไปอ่ะทีนี้ค่อยๆลากเส้นขนานไปกับพวกร่องไม้เรากำหนดทิศทางแสงก่อนสมมุติว่าถ้าเกิดแสงมันมาจากทางฝั่งซ้ายบนใช่ไหมน้ำหนักแสงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นทางด้านซ้ายกับบนเหมือนกันอ่ะอย่างนี้ทางด้านซ้ายของวัตถุนี้ปึ๊บนี่นี่นี่ยังแรงไปเลยเดี๋ยวลองดูก่อนนะผมว่าแรงไปหน่อยอ๋ออ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต้องใช้เส้นแบบเล็กๆแล้วก็ระวังไว้อย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าน้ำหนักประมาณนี้โอเคแล้วเพราะเราต้องคิดไปถึงเรื่องตอนที่มันแห้งด้วยไอตอนที่มันยังเปียกๆอยู่เนี่ยสีมันจะค่อนข้างสว่างนะครับแต่ว่าพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะลดค่าน้ำหนักลงไปนิดนึงดังนั้นพยายามคุมค่าน้ำหนักให้ดีแล้วกันเนี่ยเห็นไหมอันนี้เริ่ม drop drop แล้วพอมัน drop ลงไปปุ๊บสีมันก็จะแบบโอเคใช้ได้ค่อยๆทำไปครับค่อยๆฝึกเละก็เละยิ่งเละยิ่งเยะประสบการณ์เคยได้ยินไหมเนี่ยค่อยๆเขี่ยไปเรื่อยๆเขี่ยไปเรื่อยๆจริงๆเมื่อกี้ไอ้ medium เนี่ยก็เขี่ยได้นะผมว่ามันก็จมอยู่หน่อยแต่ว่าก็เออไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเลยมาทำอันนี้ให้ดูแทนไงคือก็สารแนขีดซะเยอะด้วยไงประเด็นอะผมอะ นะทีนี้เด้งไหมหูตาแตกนะครับถ้าอยากจะเติมเสี้ยนไม้เล็กๆไปก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมอาจจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นดินสอขาวนะมันจะควบคุมได้ง่ายกว่ามันจุดเล็กๆเองอะอ่ะเนี่ยค่อยๆขีดเป็นเสี้ยนไม้อย่างเงี้ยเบาๆมันก็จะช่วยเพิ่ม detail ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออตรงไหนมันจมอยากจะให้มันมี reflect แสงหน่อยก็อ่ะเนี่ยใช้ดินสอขาวตบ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 ไปได้ให้มันสว่างขึ้นมาหน่อยบางจุดปึ๊บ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 อ่ะจุดที่ตบเห็นไหมมันก็สว่างขึ้นแต่อันนี้มันก็ลายไม้แบบจริงไปอะนะเวลาเขาเอาไปปูพื้นก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะโอ้โหเดินไปเสี้ยนตำตีนตายอืมอย่างตรงนี้ไม่เห็นรูเลยเพิ่มขาวตรงนี้หน่อยมันก็จะเห็นรูตรงนี้ขึ้นมาเลยเห็นปะเนี่ยอะไรประมาณนี้กบๆไปครับอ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 บแต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวดินสอขาวเนี่ยมันจะแรงไปอาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็นดินสอสีที่มีความใกล้เคียงกับสีไม้อันนี้ก็ได้แต่ให้มันอ่อนกว่านิดนึงแต่จริงๆใช้ดินสอสีขาวก็ได้แหละแต่ว่ามือต้องเบาหน่อยอย่าหนักนะสมมติประมาณนี้พอแล้ว <laughs> เอาเถอะแต่เดี๋ยวเวลาผมลงตีบเนี่ยแน่นอนไม่ละเอียดเท่านี้แน่นอนนะครับไม่มีทางจะทำยังไงให้มันได้ละเอียดเท่านี้อ่ะเดี๋ยวขีดเส้นก่อนจริงๆขีดเส้นไปเนี่ยเดี๋ยวเวลาลงสีเกือบดำทับลงไปมันก็แทบจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าขีดไว้ครับเพราะว่าไอ้ดินสอ สอง บี อะไรพวกนี้มันจะมีความวิ่งวิ่งของตัวไส้ดินสออยู่เวลาเราแบบมองเหลือบๆมันก็ยังพอเห็นว่าส่วนไม้นี้ผมทำเป็นไม้ด้านนะผมขี้เกียจลงเงา reflect แล้วเคยทำให้ดูใน medium ไปทีนึงแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม้สีดำเนี่ยไอ้ช่วงที่มันเป็นแสงสว่างส่วนติดหน้าต่างผมอาจจะลงไม่ให้มันสว่างจ้าเกินไปนะอาจจะให้ช่วงสีน้ำตาลเนี่ยมันเริ่มเร็วหน่อยเพราะไม่งั้นมันจะ contrast กันเกินไปนะครับ ทีนี้มันจะแบ่งเป็นสองเคสอีกนะครับก็คือว่าถ้ามัน plane ใหญ่ๆแบบผนังอันเนี้ยผมว่าก็ลงไปเป็นลายไม้แบบนี้แหละคือเข้มก่อนแล้วค่อยใช้สีโปสเตอร์หรือว่าสีไม้สีขาวเนี่ยคัดล่องมันขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นพื้นไม้แบบอย่างเงี้ยครับคือซี่มันเล็กๆแล้วเนี่ยผมว่าใช้เป็นสีไม้สีขาวไปเลยอ่ะน่าจะ work กว่านะเพราะว่ามันคงไม่เหลือพื้นที่ให้เราแบบคัดทั้งเข้มคัดทั้งขาวขึ้นมาครับแต่เพื่อให้ความชัดก็ขาวไปเลยเนาะเนี่ยปื๊บ feeling มันก็จะออกมาประมาณนี้ something like this นะเห็นปะมันก็จะดูรู้เรื่องกว่าถึงตรงนี้ยัดเข้มเข้าไปก็ดูไม่รู้ละเป็นลายไม้นะครับมันเล็กโอเคทั้งหมดทั้งมวลก็เหลือคัดล่องแล้วก็คัดสีขาวแล้วก็คัดตรงนู้นคัดตรงนี้ก็จะได้มาแล้วครับสำหรับลายไม้ง่ายกลางแล้วก็ยากนะเดี๋ยวผมทำตรงนี้เสร็จแล้วไปสรุปกันครับ อ่ะได้ไปแล้วก็ไปฝึกลงกันให้ฉ่ำๆนะครับพักเรื่องไม้ไว้ก่อนบ้างหน้าเนี่ยจะเป็นปลวกอยู่แล้ววนอยู่แต่กับไม้ต่อไปครับเดี๋ยวไปดูวัสดุยอดฮิตอีกอันหนึ่งนั่นก็คืออิฐอิฐบล็อกบล็อกนี่แหละอาจจะมีทั้งพวกขนาดใหญ่หน่อยพวกอิฐมวลเบาแล้วก็อิฐมอญนะครับที่แบบรายละเอียดมันยิบยิบยิบเล็กนิดเดียวเองพวกนี้มันก็เอามาวางเป็นลวดลายแบบนี้ได้ใครไม่อยากพลาดชมก็กดกระดิ่งรอไว้เลยแล้วถ้าเกิดใครดูคลิปของพวกเราแล้วถูกใจฝากกันด้วยฝากกันช่วยกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์ให้กับทุกคลิปของพวกเราเลยนะครับพวกเราเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำกันต่อไปความรู้ครับไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย